พินัยกรรมที่ทำให้พ่อแม่หลายคนตื่นรู้ เสียงลมพัดแรงกระทบกระจกหน้าต่าง แสงไฟสีส้มส่องลอดเข้ามา บรรยากาศในห้องเงียบสงัด มีกลิ่นเหม็นอับจากหนังสือเก่า เสียงนาฬิกาดังติ๊กต่อ ติ๊กต่อ มือของหญิงสาวสั่นเทาขณะที่เปิดซองจดหมาย ในซองนั้นมีเพียงกระดาษเก่าแผ่นหนึ่ง อักษรที่เขียนด้วยหมึกสีน้ำเงินซีดจาง ดวงตาของเธอเริ่มอ่านเนื้อความช้าๆ พินัยกรรมของพ่อที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ คำพูดแรกทำให้เธอหยุดหายใจ ทรัพย์สมบัติทั้งหมดจะตกเป็นของคนที่พบความลับ เสียงสายลมข้างนอกแรงขึ้น เงามืดบนผนังเต้นรำไปมา เธอรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกไหลผ่านสันหลัง ลมหายใจเริ่มติดขัด มือที่กำกระดาษเริ่มสั่นแรงขึ้น คำถัดมาทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น และความลับนั้นซ่อนอยู่ในบ้านนี้ เธอหันมองรอบห้องทันที ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆบนพื้นไม้เก่า เสียงเหมือนใครบางคนเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นเหม็นสาบของความชื้นเก่ากรุ่นอยู่ในอากาศ ดวงตาของเธอเบิกโพลงด้วยความกลัว หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา ทุกอย่างเงียบไปเพียงเสี้ยววินาที แล้วเสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นข้างหู ความลับอยู่ในห้องใต้ดิน เธอรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แทรกซึมเข้าไปในร่างกาย คอแห้งผากเหมือนกลืนก้อนหิน ดวงตาจ้องไปยังประตูห้องใต้ดินที่ปิดสนิท มือของเธอสั่นเมื่อเดินไปใกล้ เสียงบานพับดังเอียดเบาๆ กลิ่นอับชื้นลอยออกมาจากข้างใน ขณะที่เธอก้าวลงบันได ทุกก้าวยิ่งเพิ่มความรู้สึกหวาดกลัว แต่ความอยากรู้ก็ผลักดันให้เธอก้าวต่อไป แสงไฟสลัวจากหลอดไฟเก่าด้านบนส่องสลัว เธอหยุดกลางบันไดเมื่อได้ยินเสียงกุกกักมาจากข้างล่าง หัวใจเต้นแรงขึ้นเป็นสองเท่า เสียงนั้นเหมือนใครบางคนกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด เธอตัดสินใจเดินลงต่อทั้งที่ขาแทบหมดแรง เมื่อถึงพื้นห้องใต้ดิน เธอหันไปมองรอบๆอย่างระวัง ในมุมมืดของห้อง เธอเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่เงียบๆ เงานั้นขยับเพียงเล็กน้อยเหมือนกำลังจ้องมองเธอ เธอก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ แต่เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอพบความลับแล้ว เธอรู้สึกถึงลมหายใจเย็นยะเยือกที่เป่าลงบนต้นคอ มือที่กำไฟฉายไว้แน่นเริ่มสั่นไม่หยุด และเธอได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ มันดังขึ้นเรื่อยๆจนรอบห้องเริ่มสั่นเล็กน้อย เสียงที่เหมือนกระซิบหลายเสียงซ้อนกันจนฟังไม่รู้เรื่อง เธอพยายามกลั้นหายใจ แต่ความรู้สึกเหมือนบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ แสงไฟกระพริบแรงขึ้น และทุกอย่างก็มืดลงในพริบตา มือของเธอควานหาทางออกในความมืด หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก เสียงกระซิบยังคงดังรอบตัว กลิ่นอับชื้นรุนแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เธอรู้สึกถึงลมหายใจบางอย่างที่เป่ารดต้นคอ มือเย็นเฉียบแตะที่แขนเธอ เธอสะดุ้งเฮือกและหันกลับไปมอง แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงเงาดำที่เคลื่อนไหวอยู่ในความมืด เสียงกระซิบหยุดกระทันหัน ความเงียบเข้าครอบงำจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเอง แล้วเธอเห็นประตูเล็กๆบนกำแพงห้องใต้ดิน มันบานเล็กจนน่าจะไม่มีใครมองเห็นได้ในแสงสลัว มือของเธอเอื้อมไปเปิดประตูนั้นด้วยความลังเล บานประตูเปิดออกช้าๆพร้อมเสียงดังเอียด ในนั้นมีบันไดหินแคบทอดลงไปอีก กลิ่นอับชื้นและกลิ่นเหม็นเน่าแรงขึ้นทันที เธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก แต่เสียงกระซิบกลับดังขึ้นมาอีกครั้ง ลงไปสิความลับอยู่ข้างล่าง มือของเธอสั่นขณะที่ก้าวลงบันไดแคบ แต่ทุกก้าวเหมือนบันไดกำลังยืดออกไปเรื่อยๆ แสงไฟจากไฟฉายเริ่มริบหรี่ เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆที่ดังอยู่ข้างหู เธอก้าวถึงพื้นห้องลึกสุด ที่นั่นมีโต๊ะไม้เก่าและกล่องเหล็กใบหนึ่งวางอยู่ กล่องนั้นถูกล็อกไว้ด้วยกุญแจสนิม แต่บนกล่องมีข้อความจางๆเขียนไว้ว่า นี่คือความลับที่ไม่มีใครควรรู้ เธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆใต้พื้น เสียงหัวเราะค่อยๆดังขึ้นจนรอบตัวเหมือนกำแพงเริ่มปิดเข้ามา เธอตัดสินใจคว้ากล่องแล้วหันหลังวิ่งขึ้นบันได แต่บันไดเหมือนยืดยาวขึ้นเรื่อยๆจนไม่มีที่สิ้นสุด เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงกลับไปในความมืด เสียงกระซิบตอนนี้ชัดเจนขึ้นว่า ไม่มีใครหนีออกไปได้ เธอพยายามตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ แต่เสียงกลับไม่ออกจากปาก บันไดกลายเป็นเหมือนเหวลึกไร้ก้นบึ้ง เธอล้มลงมือยังคงกำกล่องแน่น เสียงหัวเราะดังลั่นรอบตัว ทุกอย่างเริ่มมืดลงอย่างรวดเร็ว กลิ่นอับชื้นแปรเปลี่ยนเป็นกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง เธอได้ยินเสียงกระซิบสุดท้ายแผ่วเบา ตอนนี้ความลับเป็นของเธอแล้ว เธอรู้สึกเหมือนบางอย่างบีบรัดรอบคอ ลมหายใจติดขัดจนแทบหมดแรง มือยังคงกำกล่องแน่นแม้ร่างกายจะทรุดลงกับพื้น เสียงหัวเราะค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงความเงียบที่น่าขนลุก ความมืดรอบตัวเริ่มสั่นไหวเหมือนกำลังแตกกระจาย กลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงขึ้นจนต้องหอบหายใจ เธอมองไปยังกล่องในมือ เห็นรอยแตกร้าวเล็กๆปรากฏบนฝาเหล็ก แสงสลัวบางอย่างเล็ดลอดออกมาจากรอยแตกนั้น แสงนั้นสว่างขึ้นเรื่อยๆจนเธอต้องยกมือบังตา ความรู้สึกร้อนเผาแผ่กระจายทั่วร่าง กล่องเริ่มสั่นแรงขึ้นเหมือนจะระเบิดออก เธอพยายามปล่อยกล่องแต่กลับรู้สึกเหมือนมันยึดติดมือไว้แน่น เสียงหัวเราะกลับมาอีกครั้งคราวนี้ดังจนหูแทบแตก ความรู้สึกเหมือนร่างกำลังถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ แสงจากกล่องเจิดจ้าจนตาแทบมองไม่เห็นอะไร เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหู ตอนนี้เธอเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว ทันใดนั้นเงามืดหลายสายก็พุ่งเข้ามาจากทุกทิศทาง รัดรอบแขนและขาของเธออย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องที่ไม่รู้ว่าเป็นของใครดังก้องไปทั่ว มือที่กำกล่องแน่นเริ่มชาและรู้สึกเย็นเฉียบ เธอพยายามดิ้นหนีแต่ยิ่งขยับเงามืดยิ่งรัดแน่นขึ้น ความเจ็บปวดแผ่กระจายไปทั่วร่าง แล้วทุกอย่างก็เงียบลงอีกครั้ง รอบตัวกลับสู่ความมืดมิด ไม่มีเสียงไม่มีแสง มีเพียงความเงียบและความว่างเปล่า แต่เธอรู้สึกว่าตัวเองยังอยู่ที่นั่น ถูกล้อมรอบด้วยเงามืดที่เย็นเยียบ และกล่องในมือยังคงส่องแสงจางๆ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้ชิดและชัดเจน เธอไม่สามารถหนีจากความลับนี้ได้ กล่องในมือเริ่มเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นเงามืดที่ซึมเข้าสู่ผิวหนังของเธอ เธอรู้สึกเหมือนบางอย่างกำลังแทรกซึมเข้าสู่ร่างกาย ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นจนแทบระเบิด เงามืดพันรอบร่างเหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น เสียงกระซิบแทรกซ้อนกันดังขึ้นเรื่อยๆ เธอเป็นหนึ่งเดียวกับมันแล้ว มือของเธอสั่นสะท้าน ร่างกายสั่นระริกจนแทบยืนไม่อยู่ แสงจากกล่องค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความมืดที่เย็นยะเยือกปกคลุมทุกอย่าง แล้วเสียงสุดท้ายก็ดังขึ้นราวกับกระซิบในความฝัน ตอนนี้ไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้ เธอพยายามร้องตะโกนแต่เสียงกลับจมหายไปในความมืด มือที่เคยจับกล่องเหล็กแน่นกลับรู้สึกเย็นเฉียบและไร้เรี่ยวแรง ร่างกายเริ่มรู้สึกหนักขึ้นเหมือนถูกดึงลงไปในความมืดไม่มีที่สิ้นสุด ความรู้สึกเหมือนถูกกลืนกินทั้งร่างแผ่ซ่านไปทั่ว เสียงกระซิบที่แผ่วเบาเริ่มกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังรอบตัวราวกับมาจากหลายทิศทางพร้อมกัน ความลับนี้เป็นของเธอแล้ว ไม่มีทางหนีออกไปได้ ไม่มีใครช่วยเธอได้อีกต่อไป เธอรู้สึกถึงแรงบีบรัดรอบคอจนแทบขาดอากาศ ความรู้สึกเหมือนเงามืดซึมเข้าร่างกลืนกินทุกความรู้สึกนึกคิด เธอพยายามดิ้นรนแต่กลับเหมือนยิ่งถูกพันธนาการแน่นขึ้น เสียงหัวเราะที่ดังก้องในความมืดยังคงไม่หยุด ดวงตาของเธอเริ่มพร่ามัวน้ำตาเอ่อขึ้นจนไหลลงข้างแก้ม ร่างกายสั่นเทาจนแทบล้มลงกับพื้น เธอรู้สึกเหมือนแรงบางอย่างกำลังบีบคั้นหัวใจจนแทบหยุดเต้น แสงจากกล่องเหล็กที่ครั้งหนึ่งสว่างไสวตอนนี้ดับวูบไปแล้ว เหลือเพียงเงามืดที่คลี่คลุมรอบตัวหนาทึบ เสียงกระซิบยังคงดังอยู่แต่กลับแผ่วเบาลงจนแทบไม่เป็นคำพูด เธอคือความลับ เธอรู้สึกถึงความเย็นที่ลามไปตามร่างจนถึงกระดูกสันหลัง แล้วเงามืดก็โอบล้อมรอบตัวเธอแน่นสนิท ความรู้สึกเหมือนตกลงไปในเหวลึกที่ไม่มีวันสิ้นสุด เสียงกระซิบสุดท้ายดังแผ่วเบาราวกับลมพัดผ่าน ตอนนี้เธอคือความลับที่ไม่มีวันถูกเปิดเผย ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เหลือเพียงความเงียบและกลิ่นอับเก่าที่ลอยค้างอยู่ในอากาศ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังลอยอยู่ในความมืดสนิท ทุกความรู้สึกหายไปเหลือเพียงความเย็นเฉียบที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง เสียงกระซิบแผ่วเบายังคงดังก้องอยู่ในหัว ความลับนี้จะอยู่กับเธอตลอดไป เธอพยายามลืมตาแต่สิ่งที่เห็นมีเพียงความมืดมิด เหมือนดวงตาถูกพันธนาการด้วยเงา หัวใจเต้นช้าลงร่างกายเริ่มรู้สึกเหมือนน้ำหนักหายไป เสียงหัวเราะที่เคยดังลั่นตอนนี้กลับเงียบงัน แต่เธอรู้ว่ามันยังคงอยู่ที่นั่นเฝ้าดูเธอจากเงามืด มือที่กำกล่องเหล็กเริ่มรู้สึกถึงความเจ็บแสบ กล่องนั้นค่อยๆละลายกลายเป็นของเหลวสีดำ มันซึมเข้าสู่ผิวหนังของเธออย่างรวดเร็ว เธอพยายามสะบัดมือเพื่อปัดมันออก แต่ยิ่งดิ้นรนของเหลวดำนั้นยิ่งซึมลึกเข้าไปในร่าง เธอรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แทรกซึมถึงกระดูก เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้กระซิบซ้ำซาก เธอคือความลับ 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 ความคิดเริ่มพร่ามัวราวกับมีหมอกปกคลุมจิตใจ ความทรงจำเลือนรางชื่อของเธอเสียงหัวเราะของพ่อแม่ทุกอย่างค่อยๆหายไป เหลือเพียงเสียงกระซิบที่ดังก้องในหัว เธอไม่มีวันหนีจากมันได้ ร่างของเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืด เหมือนถูกดึงเข้าไปในมิติที่ไม่มีวันสิ้นสุด เสียงหัวเราะเริ่มกลับมาอีกครั้งดังก้องรอบตัว ร่างกายเธอเริ่มสั่นไหวแสงจางๆที่เคยล้อมรอบตอนนี้หายไปหมด ทุกอย่างมืดสนิทเงียบงัน เหลือเพียงเสียงกระซิบที่ไม่มีวันหยุด ความลับนี้จะคงอยู่ตลอดไปกับเธอ ความรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในความว่างเปล่า มือที่กำแน่นกลายเป็นเงามืดกลืนร่างจนไม่เหลือซาก แล้วเสียงกระซิบสุดท้ายก็ดังขึ้นในความมืด เธอคือพินัยกรรม เสียงเงียบงันที่ปกคลุมรอบตัวกลับกลายเป็นความเงียบที่หนาวเย็นยิ่งกว่าเดิม ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงความว่างเปล่าที่โอบล้อมเธอ แต่เธอรู้สึกได้ถึงแรงบางอย่างที่กำลังซึมลึกเข้ามาในความคิด เหมือนความทรงจำกำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ หัวใจเต้นเบาลงเรื่อยๆจนแทบไม่รู้สึกว่าตัวเองยังหายใจ แสงสลัวบางอย่างเริ่มปรากฏขึ้นไกลๆเหมือนแสงจากปลายอุโมงค์ มันไม่ใช่แสงอาทิตย์ แต่เป็นแสงสีเทาเย็นเยือกที่ไม่มีความอบอุ่น เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่พาเธอเข้าไปหาแสงนั้นอย่างช้าๆ ในหัวของเธอเริ่มมีเสียงกระซิบแผ่วเบาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงของความลับเดิมๆ มันเป็นเสียงใหม่ราวกับเสียงของคนแปลกหน้า กลับมาเถอะ เธอยังไม่เสร็จภารกิจ เธอพยายามยกมือขึ้นแต่กลับรู้สึกเหมือนมือกลายเป็นเงา ความรู้สึกหนักแน่นของร่างกายหายไปเหลือเพียงความรู้สึกเหมือนเป็นเงาที่ลอยอยู่ในความมืด เสียงกระซิบใหม่ดังขึ้นเรื่อยๆใกล้ขึ้นเรื่อยๆ กลับมากลับมาบ้านรออยู่ ความมืดเริ่มแยกตัวออกเป็นริ้วบางๆราวกับหมอก เธอเห็นเงาของบ้านเก่าหลังหนึ่งโผล่ขึ้นมาในความมืด มันคือบ้านที่เธอเติบโตมาบ้านที่มีหน้าต่างไม้เก่า และประตูที่ส่งเสียงเอี๊ยดทุกครั้งที่เปิด เสียงกระซิบยังคงดังก้อง กลับมาบ้านรออยู่ พ่อกับแม่รออยู่ เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ความกลัว มันคือความโหยหาความคิดถึงที่กดดันในใจจนแทบจะระเบิด มือเงาของเธอยื่นออกไปแตะประตูบ้าน แต่ประตูนั้นยังคงปิดสนิท เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แผ่วเบาแต่ชัดเจน เปิดประตูแล้วเธอจะกลับมา แต่ความลับยังรอเธออยู่ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทันที มือของเธอสัมผัสลูกบิดประตูที่เย็นเฉียบ เธอรู้สึกถึงแรงบางอย่างที่กำลังดึงมือให้หมุนลูกบิดนั้น แม้ร่างกายจะสั่นเทาแต่ความอยากรู้กลับเอาชนะความกลัว เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เหมือนเสียงจากความมืดรอบตัว เปิดประตูแล้วความลับจะเปิดเผย มือของเธอค่อยๆหมุนลูกบิดอย่างช้าๆ เสียงเอียดดังขึ้น แสงสีเทาเย็นยะเยือกค่อยๆลอดเข้ามาภายในบ้าน เธอก้าวเข้าไปข้างในทันทีที่ประตูเปิด และทันใดนั้นความมืดรอบตัวก็เริ่มไหลทะลักเข้ามา เสียงกระซิบกลับมาดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนจนเหมือนมีใครยืนกระซิบข้างหู เธอเปิดประตูแล้ว ไม่มีทางกลับไปได้อีก ร่างของเธอรู้สึกเบาหวิวเหมือนลอยอยู่ในอากาศ ความมืดเริ่มกลืนกินแสงรอบตัวจนไม่เหลืออะไรนอกจากเงาดำที่หนาทึบ เสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ก้องไปทั่วบ้าน เธอพยายามตะโกนแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ความคิดสุดท้ายที่แวบขึ้นมาในหัวของเธอคือ ความลับนี้ไม่มีวันหลุดรอดไปจากมือของเธอ และเธอกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันตลอดไป ความมืดที่กลืนกินทุกอย่างยังคงหนาทึบขึ้นเรื่อยๆ เธอรู้สึกว่าร่างของเธอค่อยๆจมลึกลงไปในเงาดำที่ไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนเธอกำลังถูกดึงเข้าไปในช่องว่างที่ไร้ซึ่งกาลเวลาและเสียง เสียงกระซิบยังคงดังซ้ำซ้อนในหัว เธอเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว ความลับนี้จะไม่มีวันถูกเปิดเผย ไม่มีทางหนีไปได้ เธอรู้สึกเหมือนมีมือเย็นจัดพันธนาการข้อเท้าและข้อมือไว้แน่น มือเหล่านั้นเหมือนจะค่อยๆลากเธอลงลึกไปเรื่อยๆ ในขณะที่ร่างของเธอเริ่มสูญเสียความรู้สึก เหมือนกลายเป็นเพียงเงาที่ล่องลอยอยู่ในความมืด ภาพในความทรงจำที่เคยชัดเจนเริ่มพร่าเลือน ใบหน้าของพ่อแม่เพื่อนสนิทและบ้านเก่าที่เคยอุ่นใจ กลับกลายเป็นเพียงเงาจางๆที่ลอยวนรอบตัวเธอ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เหมือนดังมาจากภายในหัวใจของเธอ ความลับนี้เป็นของเธอแล้ว เธอคือผู้ดูแลมัน อย่าปล่อยให้มันหลุดรอดไป เธอพยายามจะตะโกนปฏิเสธ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ร่างกายของเธอเริ่มแตกออกเป็นเส้นเงาดำ แสงสุดท้ายจากรอยแตกร้าวของกล่องเหล็กในมือนั้นดับวูบไป เหลือเพียงเงาดำที่ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาแทนที่ เสียงหัวเราะกลับมาอีกครั้งคราวนี้ดังก้องในหัว ตอนนี้เธอคือพินัยกรรม ไม่มีใครหนีจากความลับได้ เธอรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบดขยี้ด้วยมือมืดที่มองไม่เห็น ความเจ็บปวดแผ่ซ่านจนจิตใจแทบแตกสลาย แต่แล้วความเจ็บปวดนั้นก็กลับกลายเป็นความว่างเปล่า เธอรู้สึกเหมือนกำลังหายไปจากโลกนี้ทีละนิด เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นเบาๆ เธอคือตัวตนใหม่ของความลับนี้ ผู้ที่ไม่มีวันถูกลืม เงาดำโอบล้อมรอบตัวเธอแน่นขึ้น และเธอรู้สึกได้ว่าตอนนี้ไม่มีเธออีกต่อไปแล้ว มีเพียงความมืดและความลับที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความมืดปกคลุมรอบตัวเธอเหมือนกำแพงที่หนาแน่นขึ้นทุกขณะ ความทรงจำสุดท้ายในหัวเธอค่อยๆจางหายราวกับถูกกลืนกินไปทีละน้อย เธอพยายามไขว่คว้าความทรงจำเหล่านั้นไว้ แต่กลับรู้สึกว่ามือของเธอกลายเป็นเงาทะลุผ่านสิ่งใดไม่ได้ เสียงกระซิบยังคงแผ่วเบาแต่กลับชัดเจนและกดดันเหมือนมีคนพูดอยู่ข้างหู เธอเป็นพินัยกรรมนี้แล้ว ไม่มีใครจะจำเธอได้ มีเพียงความมืดและความลับที่ยังคงอยู่กับเธอ ความรู้สึกเหมือนถูกกดทับทำให้เธอหายใจแทบไม่ออก เงาดำลื่นไหลรอบตัวเหมือนหมอกที่ไม่มีวันหายไป ดวงตาของเธอพร่าเลือนมองเห็นเพียงแสงริบหรี่ที่อยู่ห่างออกไป แต่ยิ่งพยายามก้าวไปหาแสงนั้นกลับยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เหมือนดังมาจากหลายทิศทาง เธอไม่มีทางหลุดพ้นจากมันได้ ไม่มีใครจำได้ว่าเธอเคยมีตัวตน ความมืดเริ่มเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นเงาคล้ายมือขนาดใหญ่ที่โอบรอบตัวเธอ ความรู้สึกเย็นเยียบคืบคลานเข้ามาแทนที่ความรู้สึกเจ็บปวด มือเงานั้นค่อยๆยกเธอขึ้นจากพื้นดินที่ไม่มีอยู่จริง เธอมองเห็นเพียงภาพเงาสะท้อนในความมืด ซึ่งไม่ใช่ใบหน้าของเธออีกต่อไป เสียงกระซิบยังคงก้องชัดขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่มีวันหนีได้เธอคือตัวแทนของความลับนี้ ยอมรับมันแล้วความมืดจะไม่ทรมานเธออีก ร่างกายของเธอกลายเป็นเพียงเงาลางๆที่ไร้รูปร่างและเสียง เธอรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอมรวมเข้ากับความมืดรอบตัว เงานั้นกลายเป็นผนังรอบกายล้อมรอบจนไม่เหลือทางหนี เสียงกระซิบดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายคราวนี้ชัดเจนเหมือนพูดอยู่ในหัวเธอ เธอคือตัวตนของความลับนี้ตลอดไป เงามืดกลืนกินร่างของเธอไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงเสียงหัวเราะที่แผ่วเบาแต่ก้องกังวานอยู่ในความมืดตลอดกาล เสียงหัวเราะนั้นค่อยๆเลือนหายไปกลายเป็นความเงียบงันที่หนาวเหน็บ ไม่มีเสียงใดเหลืออยู่นอกจากเสียงลมหายใจแผ่วเบาของเธอเอง เธอรู้สึกเหมือนล่องลอยอยู่ในความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความรู้สึกตัวเองเริ่มพร่าเลือนเหมือนกำลังถูกดูดกลืนเข้าไปในเงามืด แต่แล้วท่ามกลางความเงียบงันเสียงกระซิบก็กลับมาดังขึ้นอีกครั้ง เธอคิดหรือว่าความลับจะปล่อยให้เธอหายไปง่ายๆ เธอพยายามดิ้นรนเพื่อหลุดจากเงามืดนั้น แต่ร่างเงาของเธอกลับถูกพันธนาการแน่นขึ้น เหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นเธอไว้ เงามืดค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างเป็นเงาร่างคนที่คล้ายกับเธอเอง เงานั้นมองตรงมาที่เธอด้วยดวงตาว่างเปล่า เธอไม่สามารถหนีจากตัวตนของเธอเองได้ เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่หนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนถูกดึงกลับเข้าสู่ความลับที่เธอเคยพยายามหนี เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เหมือนดังมาจากข้างในตัวเธอเอง เธอคือความลับความลับนั้นคือเธอ เงามืดรอบตัวเริ่มแผ่ขยายไปทั่ว มันลามไปตามผนังพื้นและเพดานเหมือนโลกทั้งใบกำลังถูกกลืนกิน ดวงตาของเธอเริ่มมืดสนิทเหมือนถูกปิดด้วยมือเงาดำ เสียงกระซิบยังคงดังแผ่วเบาในหัว ไม่มีที่หนีไม่มีที่ซ่อนเธอคือพินัยกรรมนี้ ในขณะที่ความมืดกำลังกลืนกินเธอทั้งหมด เธอรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปแล้ว แต่กลับได้ยินเสียงหัวใจเต้นอยู่ไกลๆ เสียงนั้นไม่ใช่ของเธอเองแต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่เธอไม่อาจเข้าใจ ความมืดยังคงโอบล้อมแน่นขึ้นเรื่อยๆ เงามืดยังคงพูดซ้ำไปซ้ำมา เธอคือผู้สืบทอดเธอคือความลับเธอคือพินัยกรรมนี้ โลกทั้งใบมืดสนิท มีเพียงเสียงกระซิบที่ไม่มีวันหยุด และเงามืดที่ไม่มีวันคลายตัว เสียงกระซิบที่ดังซ้ำซากเริ่มเปลี่ยนไป จากเสียงแผ่วเบากลายเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความแข็งกร้าว เธอไม่มีทางเลือกอีกแล้ว นี่คือชะตากรรมที่ถูกจารึกไว้ในพินัยกรรม ความมืดรอบตัวเธอหนาขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมือนถูกกลืนเข้าไปในห้วงลึกที่ไม่มีวันสิ้นสุด ร่างกายของเธอเหมือนถูกผนึกไว้ในความว่างเปล่า ไม่มีแสงไม่มีเสียงนอกจากความมืด และเสียงกระซิบที่ยังคงก้องกังวาน แต่ในจังหวะนั้นเองเสียงบางอย่างเบาๆก็กระซิบขึ้นมาอีกครั้ง เธอยังไม่สิ้นหวัง ประตูบานหนึ่งยังเปิดรอเธออยู่ แสงเล็กๆสีฟ้าสว่างจางๆปรากฏขึ้นในความมืด มันเหมือนเป็นจุดเล็กๆของความหวังที่กำลังเติบโตขึ้น เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่พาเธอไปใกล้แสงนั้น เหมือนลมหายใจที่ถูกปลดปล่อยจากความมืดอันหนาทึบ เสียงกระซิบที่เคยกดดันค่อยๆเงียบลง แทนที่ด้วยความสงบและเสียงเรียกที่อ่อนโยน เดินไปหาแสงนั้น เธอยื่นมือออกไปช้าๆ สัมผัสถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านมาจากแสงนั้น ความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อนค่อยๆเติมเต็มหัวใจเธอ แต่แสงนั้นก็ยังไกลเกินเอื้อม และเงามืดที่อยู่รอบตัวก็ยังคงพยายามดึงเธอกลับไป อย่าปล่อยให้ความลับหลุดลอย นี่คือพันธะที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยง เธอรู้ว่าเส้นทางนี้ยังไม่จบง่ายๆ แต่เธอก็รู้สึกได้ถึงพลังที่กำลังเติบโตในใจ เป็นพลังของความหวังและความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความมืด เธอค่อยๆก้าวเดินไปข้างหน้า โดยไม่รู้ว่าแสงเล็กๆนั้นจะพาเธอไปสู่จุดหมายใด แต่ครั้งนี้เธอพร้อมที่จะเผชิญกับความลับและชะตากรรมที่รออยู่ข้างหน้าแล้ว แสงสีฟ้าอ่อนนั้นส่องสว่างนำทางในความมืดมิด เธอเดินไปอย่างช้าๆแต่มั่นคง ทุกย่างก้าวเหมือนสะท้อนเสียงหัวใจที่เต้นแรงขึ้นในอก ความมืดที่เคยล้อมรอบเริ่มบางลงเล็กน้อย เหมือนถูกผลักดันด้วยพลังแห่งความหวังที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน แต่เงามืดที่คอยจับรั้งยังไม่ยอมปล่อยง่ายๆ มือที่มองไม่เห็นพยายามดึงเธอกลับไปยังจุดเริ่มต้น เสียงกระซิบที่เปลี่ยนไปมีความนุ่มนวลแต่หนักแน่น เธอไม่สามารถหนีความจริงนี้ได้ ต้องยอมรับชะตากรรมที่ถูกเขียนไว้ในพินัยกรรม แต่ครั้งนี้เธอไม่หวั่นไหวอีกต่อไป เพราะในใจลึกๆเธอรู้ว่า ความลับนั้นไม่ได้เป็นเพียงคำสาป แต่มันคือบทเรียนบางสิ่งที่ เธอต้องเข้าใจและเรียนรู้ เธอยื่นมือไปสัมผัสแสงนั้น ความอบอุ่นและความสงบแผ่ซ่านเข้ามาในตัวเธอ ราวกับปลดปล่อยพันธนาการที่เคยพันธนาการใจไว้ ความมืดรอบตัวค่อยๆสลายตัวไปอย่างช้าๆแต่ในขณะที่เธอเริ่มเห็นทางออกเสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีกครั้งอย่าคิดว่านี่คือจุดจบเพราะความลับที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นแสงสีฟ้าเริ่มสว่างจ้าและกว้างขึ้นแต่เธอก็รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความท้าทายและความไม่แน่นอนหัวใจเธอเต้นแรงขึ้นพร้อมกับความกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งที่รออยู่เธอก้าวเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร เธอก็จะไม่ถอยกลับเพราะเธอได้เรียนรู้แล้วว่าพินัยกรรมนี้ไม่ใช่แค่คำสั่งเสียจากอดีตแต่คือการเปิดประตูสู่บทใหม่ของชีวิตที่รอเธออยู่ข้างหน้าเมื่อแสงสีฟ้าเริ่มส่องสว่างรอบตัวเธอมากขึ้นภาพรอบๆค่อยๆเปลี่ยนไปจากความมืดมิดกลายเป็นความชัดเจนที่น่าประหลาดใจเธอเห็นห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยหนังสือเก่าแก่และเอกสารลึกลับบนโต๊ะกลางห้องมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่งวางอยู่ความรู้สึกอยากรู้พุ่งพล่านขึ้นทันทีเธอเดินเข้าไปใกล้สมุดบันทึกนั้นอย่างระมัดระวัง มือที่เคยสั่นไหวเริ่มมั่นคงขึ้นเมื่อจับหนังสือเล่มนั้นไว้เปิดหน้ากระดาษแรกเธอเห็นลายมือที่คุ้นเคยแต่เต็มไปด้วยความลึกลับข้อความที่เขียนไว้ในสมุดบันทึกนั้นไม่ได้เป็นแค่พินัยกรรมธรรมดาแต่เป็นบันทึกของคนที่รู้ความลับที่ลึกซึ้งกว่าที่เธอเคยคิดคำพูดที่ซ่อนอยู่ในแต่ละบรรทัดเหมือนสะกดจิตใจให้ต้องอ่านต่อและเธอรู้ว่านี่คือกุญแจที่จะปลดล็อกความจริงทั้งหมดเสียงกระซิบในหัวกลับมาอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เสียงกดดันแต่เป็นเสียงเตือนใจให้เธอระวังทุกอย่างที่เธออ่านจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเธอไปตลอดกาลเธอหยุดคิดไม่นานแล้วตัดสินใจเปิดอ่านต่อทุกคำทุกประโยคพาเธอเข้าไปสู่โลกของความลับและเรื่องราวที่ซ่อนเร้นเรื่องราวของพ่อแม่ที่เธอไม่เคยรู้เหตุการณ์ในอดีตที่ถูกปิดบังไว้ด้วยความเงียบงันหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเมื่อรู้ว่าพินัยกรรมไม่ได้เป็นแค่เอกสารสุดท้ายแต่มันคือประตูสู่ความจริงที่ซ่อนเร้นมานานและเธอคือผู้ที่ต้องค้นหาคำตอบให้ได้เธอรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความเสี่ยงแต่ครั้งนี้เธอไม่กลัวอีกต่อไปเพราะในใจของเธอมีทั้งความหวังและความมุ่งมั่นที่จะค้นหาความจริงที่แท้จริงของพินัยกรรมนี้และจะไม่หยุดจนกว่าจะพบคำตอบที่แท้จริงเธอก้าวออกจากห้องนั้นพร้อมกับสมุดบันทึกในมือแต่สิ่งที่เธอเห็นข้างนอกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทางเดินที่เคยว่างเปล่ากลับเต็มไปด้วยเงาร่างที่เคลื่อนไหวอย่างช้าฮ่าฮ่าเหมือนทุกสิ่งรอบตัวกำลังจับตาดูเธออยู่เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนและหนักแน่นกว่าเดิมเธอได้เปิดประตูแห่งความลับแล้วไม่มีทางปิดมันได้อีกต่อไปเธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นทุกวินาทีแต่ในใจกลับมีกล้าที่แฝงอยู่แม้จะหวาดกลัวก็ยังเดินหน้าต่อเพราะรู้ว่านี่คือทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากความมืดมิดนี้เงาร่างเหล่านั้นเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้บางร่างดูเหมือนคนที่เธอเคยรู้จักบางร่างกลับเป็นคนแปลกหน้าที่มีสายตาเย็นชา และเต็มไปด้วยความลึกลับ เธอหยุดยืนตรงกลางทางเดิน เปิดสมุดบันทึกขึ้นมาอีกครั้ง อ่านข้อความที่เหมือนคำสาปที่บอกว่า ผู้ใดที่เข้าใกล้ความลับนี้ จะต้องเผชิญหน้ากับอดีตที่ถูกซ่อนไว้ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่า และเธอรู้ดีว่าเวลาของเธอกำลังหมดลง แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับเงาร่างเหล่านั้น ทุกก้าวที่เดินไปเหมือนเดินเข้าไปสู่ใจกลางของความลับ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา แต่เธอไม่มีทางถอยกลับอีกแล้ว เพราะพินัยกรรมนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำสั่งเสีย แต่มันคือชะตากรรมที่เธอต้องรับไว้ และเธอจะค้นหาความจริงให้ได้ด้วยตัวเอง เงาร่างเหล่านั้นล้อมรอบเธออย่างช้าๆ สายตาของพวกเขาเหมือนไม่ใช่แค่คนธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความลึกลับและบางครั้งแฝงไปด้วยความเจ็บปวดลึกซึ้ง เสียงกระซิบเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงคำถาม เธอพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในอดีต ความจริงบางอย่างอาจทำให้เธอเจ็บปวดเกินกว่าจะทนได้ แต่เธอยังคงยืนหยัด ร่างกายอาจสั่นแต่หัวใจกลับแข็งแกร่งขึ้นทุกวินาที สมุดบันทึกในมือเหมือนเป็นแสงสว่างในความมืด เป็นกุญแจที่เปิดประตูสู่ความจริงที่รออยู่ เสียงหนึ่งในเงาร่างพูดขึ้น พินัยกรรมนี้ไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อเก็บเงินหรือทรัพย์สมบัติ แต่มันเป็นคำเตือน และคำขอร้อง เธอหายใจลึกๆพยายามควบคุมความกลัว คำเตือนอะไร เธอถามเสียงสั่น คนในครอบครัวของเธอเสียงนั้นตอบ ได้ทำบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล เงาร่างเริ่มค่อยๆจางหายไป แต่คำพูดเหล่านั้นยังคงดังก้องอยู่ในใจเธอ และเธอรู้ว่า การเดินทางนี้ยังไม่จบลงง่ายๆ เธอต้องตามหาเบาะแสและเปิดเผยความจริงทั้งหมด แม้จะต้องเสี่ยงและเผชิญกับความลับที่ยากจะยอมรับ แต่เธอพร้อมแล้วที่จะสู้เพื่อความจริง และเพื่ออนาคตที่เธอเลือกเอง เธอยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบงันที่เหลือไว้ ใจของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและความสงสัย สมุดบันทึกในมือหนักขึ้นเหมือนบรรทุกภาระที่ใหญ่เกินตัว แต่ลึกลงไปในใจมีเสียงเล็กๆกระซิบว่า นี่คือทางเดินที่เธอเลือกเองไม่มีใครจะมาแทนที่ได้ เธอค่อยๆเปิดหน้ากระดาษถัดไป ตัวหนังสือที่ถูกเขียนด้วยลายมือสั่นเครือและหมึกจางๆ เผยให้เห็นเรื่องราวที่ยิ่งลึกและซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม อดีตที่ถูกซ่อนไว้ไม่ได้เป็นเพียงความลับของพ่อแม่ แต่ยังเกี่ยวพันกับคนรอบข้างที่เธอคิดว่าไว้ใจได้ ทุกคำทุกประโยคเหมือนชักนำให้เธอเดินเข้าไปในวงจรของปริศนาและความลึกลับ ความรู้สึกไม่สบายใจแผ่กระจายไปทั่วร่าง เหมือนมีบางอย่างกำลังจับตามองเธออยู่ทุกวินาที แต่เธอก็ยังไม่หยุดอ่านเพราะรู้ดีว่าความจริงเท่านั้นที่จะทำให้เธอเป็นอิสระ เสียงลมหายใจที่แผ่วเบาในห้องเงียบสงัดทำให้เธอได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เธอหันไปมองเบื้องหลังอย่างช้าๆ พบเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ในมุมมืด เธอไม่ควรเปิดมันเสียงทุ้มต่ำพูดออกมา บางความลับควรจะถูกทิ้งไว้ในอดีต แต่เธอไม่ได้กลัว เพราะครั้งนี้เธอรู้ดีว่า ถ้าไม่เผชิญหน้าตอนนี้ ก็ไม่มีวันได้รู้ความจริงทั้งหมด เธอมองตรงไปยังเงาร่างนั้นอย่างมั่นคง ความจริงอาจเจ็บปวดแต่มันคือสิ่งเดียวที่ฉันต้องการ เสียงเธอหนักแน่นและเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เงาร่างค่อยๆละลายหายไปในความมืด เหลือเพียงความเงียบที่แผ่ซ่านรอบกาย สมุดบันทึกในมือของเธอกลายเป็นแสงสว่างนุ่มนวล ชี้นำเส้นทางใหม่ที่รออยู่เบื้องหน้า เธอปิดสมุดบันทึกอย่างช้าๆ และยิ้มบางๆอย่างสงบใจ รู้ว่าชีวิตนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยากลำบากเพียงใด เธอพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป ด้วยความหวังความกล้าและความจริงที่ได้รับ พินัยกรรมที่เคยเป็นปริศนา ได้เปลี่ยนชีวิตเธอให้เป็นบทเรียนล้ำค่า และเธอเชื่อมั่นว่า ทุกความลับที่ถูกเปิดเผยจะนำพาเธอไปสู่แสงสว่างที่แท้จริงในวันข้างหน้า เรื่องราวเล่าถึงหญิงสาวที่ได้รับพินัยกรรมลึกลับจากพ่อแม่ ซึ่งเต็มไปด้วยความลับและความมืดที่คอยตามหลอกหลอนเธอ ต้องเผชิญกับความหวาดกลัว และแรงกดดันจากเงาร่างลึกลับพร้อมกับค้นพสมุดบันทึกที่เปิดเผยความจริงซ่อนเร้นในครอบครัวการเดินทางครั้งนี้ เต็มไปด้วยความท้าทาย และบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการยอมรับความจริง และความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอดีต ในที่สุดเธอได้พบกับความสงบใจ และความหวังใหม่พร้อมก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง และความจริงที่แท้จริง